EP นี้จะพาไปดูร้านเบเกอรี่นะคะที่สุวรรณ
มันเป็นที่เวิ้งว้างอันไกลโพ้น
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับช่องเกาหลีเกาใจนะคะ99ด้วยนะคะ ตอนนี้ยังอยู่บ้านใหม่แล้ว แต่ว่ายังทำแบบว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยยังไม่เสร็จนะคะ คืออยากไปร้านเบเกอรี่ที่เกาหลีมากเลยนะคะ แต่ว่า2วันที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือฝนตกตลอดทั้งวันเลยอะไม่ก็เลยไม่ได้ไป ที่ร้านเบเกอรี่นะคะ ร้านเบเกอรี่ที่เกาหลีหายากมากเลยนะคะ คือไม่ใช่ร้านที่ขายแบบพวกเบเกอรี่ทั่วไปอะค่ะ เป็นร้านที่ขายพวกอุปกรณ์เบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหายากมาก <laughs> แล้วทีนี้แฟนก็คือหาให้ ที่คือตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ซูวอนนะคะ ก็คือว่ามันจะมีอยู่2ร้าน ร้านหนึ่งเขาปิด ปรับปรุงเดือนหนึ่ง ค่ะ ก็เลยยังไปตรงนั้นไม่ได้ แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็คือจะปิดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เปิดเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ ซึ่งวันนี้เป็นวันพุธแล้ว เพราะว่าวันจันทร์อังคารนะคะ ก็คือฝนตกตลอดก็เลยไม่ได้ออกไป ค่ะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้ฝนหยุดแต่ว่าท้องฟ้าข้างนอกก็คือยังเมฆครึ้มอยู่เลย แต่ว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่มีฝนตก ก็จะมีแค่ ท้องฟ้าที่แบบเมฆเยอะอะไรเงี้ยค่ะ คือร้านชื่อซองจินแอนด์โฮมเบเกอร์นะ ถ้านั่งรถบัสนะคะ ก็คือใช้เวลาประมาณ 32 ชั่วโมง เอ้ย 32 นาทีชั่วโมงเลยล่ะ ซึ่งจริงๆการนั่งรถเมล์ที่เกาหลีไม่ยากเลยนะคะ ก็คือถ้ามีแอป Naver Map เนี่ย search ได้เลยว่าเราออกจากที่ไหนอยากไปที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันง่ายมาก มีทั้งเดิน หรือว่านั่งรถบัส หรือว่าขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งหมดเลย ก็คือใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งอ๋อ แล้วก็มันจะมีบอกด้วยนะคะว่าเราใช้เขาเรียกว่าอะไร ค่าโดยสารนะคะ ก็คือเท่าไหร่ นี่ทำ list มาแล้ว ประมาณ 58 ล้านอย่าง <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็ประมาณแบบ10กว่าอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ EP นี้จะพาไปดูร้านเบเกอรี่นะคะ ที่suwonซึ่งมีสาขาน้อยมาก มีอยู่สาขาเดียวที่เปิดณตอนนี้ มีอยู่ร้านเดียวที่เปิดณตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูร้านเบเกอรี่ที่เกาหลี ค่ะ แล้วก็กินข้าวกลางวันด้วยกันนะคะ อยู่คนเดียวมันเหงามาก เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็คืออยู่บ้านคนเดียว ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบยังไง หรือไม่ชอบยังไงก็ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ลงมาจากห้องเรียบร้อยนะคะ ก็ไปทานข้าวกันค่ะ วันนี้คิดเอาไว้แล้วว่าอยากจะกิน หมูผัดกิมจิ เพราะเพิ่งเจอเป็นร้านแรกอยู่แถวบ้านเลยอ่ะ แต่ว่ามันอร่อยมาก คือทานกับแฟนเรารู้สึกว่า เฮ้ย คือทั้งสองคนได้ทำการตาลุกวาวนะคะ แล้วก็ กินแล้วแบบเรียบ กินหมดเรียบ เดี๋ยววันนี้พาไปกินหมูผัดกิมจิค่ะ แถวย่านอาจูแดค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าซารังจิบเทจีกิมจีคูยีนะคะ หรือว่าบ้านแห่งความรักหมูผัดกิมจินั่นเอง วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนนะคะ ทางร้านเขาก็เลยเปิดโล่งแบบนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วร้านในเกาหลีเขาก็จะให้กินอย่างน้อย2คนใช่ไหมคะ แต่ว่าร้านนี้ไม่นะคะ เพราะว่าเรามาคนเดียวก็สามารถสั่งเมนูแบบทานคนเดียวได้ค่ะ สั่งอันนี้นะคะฮนปับ อันนี้ราคา 9,000 วอนค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทานนะคะ เรียกว่าเอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ ก็คือ
หยิบใบงา หมูกิมจิ หอมใหญ่ มายองเนส ซอสซัมจั๋ง แล้วก็กระเทียมนะคะ
เมื่อรวมกันได้แล้วก็ใส่ปากได้เลย <laughs> เมื่อทานใกล้จะหมดนะคะ เขาก็บอกว่าให้เหลือไว้ประมาณ 5 ช้อนค่ะ ก็เพื่อที่ตามสไตล์คนเกาหลีอะนะคะ เขาก็จะต้องมีมามูรีโปกึมปับนะคะ ก็คือต้องมีข้าวผัดปิดท้ายด้วยนั่นเองจ้า
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ โหหมดเกลี้ยงอ่ะทุกคน อิ่มมาก อิ่มจุก อิ่มตุย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย มีศิลปะ ข้ามกำแพง ที่นี่คือพีซังบลาบลาบลา พีซังอะไรสักอย่าง มีศิลปะข้ามกำแพงด้วย เขาบอกว่าเดินประมาณ6 นาทีนะคะ จะไปที่ ร้านเบเกอรี่ น่ากลัวนิดๆนะทุกคน
แล้วแบบ มันไม่มีคนเนาะ คือเมื่อกี้ลงไปรถเมล์ลงอยู่คนเดียวจ้ะแล้วก็แบบว่า ป้ายมันแบบ เหมือนอยู่แบบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบที่ไหนวะ น่ากลัวนิดๆเดี๋ยวนะคะอันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวต้องดูแผนที่ เราคือ กล้องก็แบตหมดค่ะตอนนี้นะคะ ก็กำลังเดินไปร้านที่ร้านเบเกอรี่นะคะ คือ มันเป็นที่เวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะดูดิทุกคน ปกติที่เราอยู่อ่ะ มันจะเป็นตึกๆใช่ไหม แต่ว่าเนี้ยคือแบบ ไม่มีอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยช็อกนิดนึง แต่ว่า แล้วตอนนี้นะฝนตกค่ะ คือว่าเช้าอุตส่าห์ดูพยากรณ์อากาศแล้วใช่ป่ะว่าแบบวันนี้ฝนจะไม่ตกแบบ happy มากอะไรเงี้ย
ดูพยากรณ์อากาศแล้วนะคะก็
แต่สุดท้ายฝนก็ตกอ่ะ เสียใจนิดๆ แต่ว่ามันเป็นการตกแบบปล่อยๆนะคะ ก็เลยไม่เป็นไร โอเคค่ะ เดี๋ยวไปร้านเบเกอรี่
A few moments later.
เอาแหละ ถึงแล้วนะคะทุกคน ว่าแต่มันไม่ได้เปิดตรงนี้อะเขาบอกว่าประตูไม่ได้เปิดตรงนี้อะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้ว แล้วก็ได้แบก พวกแป้งแล้วก็วิปปิ้งครีมแล้วก็อะไรหนักๆกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวฟูไปหมดเลย เพราะว่า พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนไม่ตกนะคะ แต่ว่า ก็คือตกเฉย ในร้านนะคะก็โอเคเลยก็คือเหมือนร้านที่อยู่ที่ไทยเลยอะค่ะ มีแบ่งเป็นโซนที่เป็นพวกแป้ง เป็นของตกแต่ง แล้วก็พวกที่เป็นอุปกรณ์เบเกอรี่ พวกกล่อง packaging อะไรเงี้ยก็คือมีครบทุกอย่าง แล้วก็ราคาไม่แพงนะ ถ้าดูในเว็บอะไรเงี้ยมันก็คือราคาเท่ากันเลย แต่ว่าอันเนี้ยเราก็อยากไปดูของจริงเนาะว่าแบบเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่เคยใช้ของที่นี่อะค่ะ ก็ได้ดูของจริงว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ packaging อะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักมากเลยนะเนี่ย เราซื้ออันนี้มา เป็นกล่องนะคะ ก็คือข้างในอ่ะเป็นสีทองอย่างนี้เลยอ่ะ ก็คือเอามาใส่พวกขนมที่เป็นขนมไหว้พระจันทร์ได้เลย มันน่ารักมาก แล้วก็กล่องหนึ่งก็ เรียกว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าเขาแบบ มันเป็นกล่องที่เนียบเนียบอะค่ะ เหมือนกล่องที่แบบอยู่ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยเลยอะกล่องละประมาณ 60-70 บาทนะคะ ก็คือไม่แพงก็เลยซื้อมา2กล่อง แล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นวานิลานะคะ กลิ่นวานิลายี่ห้อนี้ ก็ เพิ่งซื้อครั้งแรกก็เลยลองซื้อที่แบบ เป็นขวดไม่ใหญ่อะแล้วเราลองดมดูแล้วด้วย ก็คือกลิ่นใช้ได้เลยหอมหอมแบบวานิลาค่ะ ก็มันเป็นกลิ่นวานิลาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิปปิ้งครีม ซึ่งก็คล้ายๆที่ไทยนะคะ ก็อันนี้คือลายเนี้ยเคยเห็นที่ไทยเลยอะ มันก็มีเหมือนกัน ซึ่งราคามันก็ประมาณ 90 ถึง100 เอ้ย อันนี้ประมาณ100 บาทเองอะอันนี้ถูกมาก ซึ่งที่ไทยน่าจะ100กว่าบาท ไม่เกิน150หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ มีแป้งตัวนี้ อันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ ห่อหนึ่งก็ไม่แพงเหมือนกัน ราคาประมาณที่ไทยอ่ะ 40 กว่าบาท ใช่ อันนี้เป็นแป้งเค้กอ่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าอุปกรณ์หรือว่าของเบเกอรี่ของ วัตถุดิบในการทำเบเกอรี่ที่นี่ก็โอเคเลยอะค่ะ ไม่แพงนี่เขา ให้อันนี้ฟรีมาด้วย ซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกเราก็เห็นมันอยู่ใน shelf อะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันน่ารักดี ซึ่งเราก็ไม่รู้มันคืออะไร สรุปว่ามันเป็นเหมือนแบบป้ายปักเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้ายปักเค้กแบบเหมือนเป็น อย่างเงี้ย น่ารักดี เขาบอกว่าตอนคิดตังเขาบอกว่าอันนี้เป็น service ให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ฟรีมาก็ โอเคอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวันหนึ่งของฟ้านะคะ ที่พาเพื่อนๆไปกินเทจีกิมจี คูยิ ใช่ อันนี้ก็อร่อยมากนะคะ กินคนเดียวหมดจานเลย <laughs> ค่ะ แล้วก็ได้ไปร้านอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะห่างไกลเลยทีเดียว <laughs> ห่างไกลในตัวเมือง แต่ว่าก็ถึงแม้ว่าเส้นทางมันจะดูแบบ น่ากลัว คือมันน่ากลัวเพราะมันไม่มีคนนะคะ เพราะว่าส่วนนั้นมันก็เป็นทางลอดใต้ดินที่จะเป็น คือเขาไม่มีทาง คนทางคนข้ามบนถนนนะคะ เขาก็เลยทำเป็นทางเดินใต้ดิน ซึ่งพอผ่านตรงนั้นแล้วมันไม่มีอะไรนะคะ ก็คือเป็นบ้านคนทั่วไปไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยอะค่ะ ถ้าอะไรหมดหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มก็คิดว่าไปได้อีกแน่นอน ไปคนเดียวได้แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ